สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์เลข สิบ งวดย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เลขท้าย สาม ตัว เลขเด่นคือ เจ็ด เนื่องจากเลข เจ็ด ออกทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันแล้วออกมาถึง เจ็ด ครั้ง เลขรองคือ หนึ่ง ห้า สอง เนื่องจากเลข หนึ่ง ห้า สอง ออกทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันออกมา ห้า ครั้ง และ สี่ ครั้งตามลำดับ ผมจึงจับเลข สาม ตัวได้เลข เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สอง และ หนึ่ง ห้า สอง ครับ มาต่อกันที่เลขท้าย สอง ตัวกันนะครับ เลขเด่นคือ เก้า เนื่องจากเลข เก้า ออกทั้งหลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันแล้วออกมาถึง สี่ ครั้ง เลขรองคือ สาม และ เจ็ด เนื่องจากเลข สาม และเลข เจ็ด ออกทั้งหลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันออกมา สาม ครั้ง ผมจึงจับคู่เลข สอง ตัวได้เลข เก้า สาม เก้า เจ็ด และ สาม เจ็ด ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ